โจมตีเข้าไปอึดอึดอืออุ้ยแรงอยู่แล้วผมเริ่มแรงแล้ว ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคั่นเวลากันสักครู่แล้วกันนะครับผมเราก็จะมาแนะนำนะครับผมร้านเติมเกมนะครับผมที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมหายห่วงแน่นอนนะครับผมเติมเข้าแบบไวๆนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับก็คือร้าน OverTopup นะครับผมลิงก์ร้านนะครับผมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมในนักแสดง AV กันนั่นเองนะครับผมรหัสดีรหัสเดิมของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวตัวละครเก่าๆกันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมมาถึง End Game แล้วมันจะโหดแค่ไหนอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะถึงเวลาของตัวละครที่มีชื่อว่าตัวละครเสี่ยวอู่นั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นกระต่ายอรชรนะครับผมนี่เลยนะครับผมเสี่ยวอู่กระต่ายอรชรนะซึ่งหล่อเท่แล้วก็น่ารักมากๆเลยนั่นเองนะครับผมณตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เลเวล319นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับ5ดาวฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมก็บอกได้เลยว่าตึงแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะโอเคแล้วก็จะบอกก่อนเลยละกันนะครับผมตัวละครตัวนี้เป็นเป้าเดี่ยวนะครับผมส่วนตัวของผมเลยละกันนะครับเป็นตัวละครที่ ผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยถูกชะตาตรงไหนรู้ไหมนะครับทุกคนเพราะว่าเรื่องการใช้ skill ของเขานั่นเองนะครับเขาใช้ skill แบบว่าได้รอบเดียวนะครับผมเลยไม่ค่อยชอบนะครับก็คล้ายๆกับถังเช่นนั่นแหละคือถ้ามันตีพูดปั๊บมันคือจบเลยนั่นเองนะครับผมทุกอย่างคือสูญหายเปล่าประโยชน์นั่นเองนะครับแต่ถ้าจะเทียบเท่ากับตัวละครหอกสมุนนะครับที่จะตีติดคีอยู่แล้ว 100% หรือว่าจะเป็นปากกระเป้านะครับที่ damage แรงแล้วก็ทำทีๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นตุกุโปนะครับผมก็น่าจะโกงกว่านั่นเองนะฮะแต่ถ้าเสี่ยวอู่นะครับต้องบอกก่อนถ้าตีโดนเมื่อไหร่นะครับผมเสี่ยวอู่จะเป็นตัวละครที่โกงมากๆนะครับผม โกงยังไงรู้ไหมครับผมเขามีทั้ง damage ที่รุนแรงนะครับผมแล้วก็มีทั้ง buff นะครับที่ช่วยที่เพื่อนเราแล้วก็ช่วยเราได้โคตรดีเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับรวมถึงมี skill ที่ผมรู้สึกว่าโอดมากๆเลยนะครับผมก็คือ skill นี้เลยครับผม skill ที่8นะครับถ้า skill นะครับผมระเบิดตก8ขั้นนะครับทำการฆ่าเป้าหมายได้นะครับผมจะใช้ skill ได้อีกรอบหนึ่งก็คือ skill นี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่เลยครับ skill ที่1ของเขานั่นเองนะครับผม active skill ของเขานั่นเองนะฮะก็คือถ้าเขาฆ่าตายปั๊บนะครับเขาจะ re skill ได้นั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่โกงมากๆนะฮะและในเซิร์ฟจีนนะครับผมจะไปอยู่ในโหมดไอ้นี่ซะส่วนใหญ่นะครับผมดินแดนลับนั่นเองนะครับผมเพราะว่าดินแดนลับนะครับผมมันแบบว่ามันใช้เวลาใช่ไหมครับทุกคนเวลาจำกัดใช่ไหมครับผมก็ต้องเอาเสี่ยวอู่ไปเล่นนั่นเองนะครับอะไรประมาณนั้นเลยนะครับรวมถึงก็จะมี debuff แจกเป้าหมายด้วยนั่นเองนะครับ1วิอะไรพวกนี้แหละครับผมเห็นไหมสำหรับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่พอเล่นได้นะครับผมแล้วก็สามารถ combo ตัวละครพวกแบบว่ามีสถานะได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยละกันเนาะไม่พูดเยอะละกันนะครับผมซึ่งผมบอกเลยนะครับถ้าตีโดนมาเมื่อไหร่นะครับผมเสี่ยวอู่จะเป็นตัวละครที่เวอร์และโหดมากๆนะครับผม damage นี่คือแบบสุดยอดมากๆนะครับผมแต่ก็ต้องนั่นแหละครับผมภาวนาให้มันโดนอะไรประมาณนั้นเลยนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องแบ่งพรสวรรค์กันบ้างแล้วกันนะครับผมแบ่งพรสวรรค์นะครับผมก็ตัวละคร damage อยู่แล้วนะครับก็ใส่พลังไปให้สุดเลยนั่นเองนะฮะโอเค 35 นั่นเองนะครับผมเรื่องวงแหวนนะครับผมอาจจะยังไม่ค่อยสุดมากนั่นเองนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ตัวหลักของเขานั่นเองนะฮะแต่เราก็จะรีวิวเท่าที่เรามีก่อนละกันนะครับผมมา วานอนยักษ์ไดทันนะครับผมสำหรับวงแรกนั่นเองนะครับผมวงที่ 2 ก็จะเป็นนาคานะครับผมวงที่ 3 ก็จะเป็นหมีดำคำรามวงที่4นะครับผมปีศาจนกฮูกวงที่5นะครับผมคางคกเนโรหิตนะครับวงที่6นะครับจิ้งจอก3หางวงที่7นะครับผมจระเข้ยักษ์วงที่8นะครับผมพญาฮุดนั่นเองนะครับผมวงที่9นะครับผมวานทะเลลึกวงที่10นะครับผมปีศาจปักกระเป้านั่นเองนะครับผมก็จะเป็นแบบว่า damage ล้วนๆนะทุกคนนะแต่อาจจะมีกึ่ง damage บ้างนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมมันบางนั่นเองนะครับเลยเอาแบบว่าขอนิดนึงแล้วกันนะครับผมเพิ่มเลือดให้กับตัวเองหน่อยละกันนะครับเพราะว่าเลือดมันบางมากๆนะครับอะไรประมาณนั้นเลยโอเคเรามาเริ่มรีวิวกันในเกมเลยละกันนะครับผมสำหรับตัวละครเสี่ยวอู่ร่าง2นั่นเองนะครับผมเอ้ยเราลืมบอกเลยครับผมพอเป็นร่าง2นะครับเมื่อศัตรูตายนะครับมีโอกาส 62% นะครับที่ทำให้นะครับผมศัตรูพลังโจมตีต่ำกว่าเสี่ยวอู่นะครับมึนงงเป็นเวลา 1.7 วินาทีนะครับก็ง่ายๆนะครับต้องปั้นให้ตัวละครเสี่ยวอู่นะครับ damage ให้แรงที่สุดในเกมเลยนั่นเองนะครับผมถึงจะติด stun ทั้งทีมเลยนั่นเองนะครับฝ่ายตรงข้ามนะฮะจะโกงมากๆเลยอะไรประมาณนั้นนะครับก็สำหรับผมนะฮะก็อย่างที่บอกไปครับผมเสี่ยวอู่นะครับไม่มีอะไรมากนะครับเอา damage ชนไปเลยครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ แต่ข้อเสียนะครับถ้าไม่ได้ตีหรือว่าตีวืดมาเมื่อไหร่ก็เละนั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตจัดทีมแป๊บนึงแล้วกันนะครับผมมา โอเคครับผมเราจัดทีมเสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ขออนุญาตเอาตัวละครแบบว่าตัวแบกมาบ้างแล้วกันนะครับผมเพราะว่าในบางคลิปนะครับเราไม่มีตัวแบกนะทุกคนนะทำให้เราแบบว่าไม่ค่อยสูสีนะครับแล้วก็ดูไม่ค่อยสนุกนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยละกันเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับผมพลังแต่ละคนนี่ก็คือดุดันมากๆเลยนั่นเองนะครับผมโอ้โห ตอนแรกกำลังเลื่อนหาคนที่จะตีด้วยใช่ไหมครับผมมาเจอชื่อคนที่6ปั๊บก็ตกใจกันมากเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะชื่อมันล่อตาล่อใจอะไรขนาดนั้นเนี่ยมาผมเรามาตีคนที่6เลยละกันนะครับชื่อล่อตาล่อใจมากๆเลยครับผม มาดูกันนะผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับและ damage จะรีดมาได้มากแค่ไหนนะผมสำหรับตัวละครเสี่ยวอู่นั่นเองนะครับผมมา ตัวละครเสี่ยวอู่ก็จะอยู่ริมขวาสุดเลยนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมตัวละครเสี่ยวอู่นั่นเองนะครับผมก็จะโจมตีไปเรื่อยๆนะครับ ก็ damage ก็ยังไม่รู้ว่าจะแรงแค่ไหนครับผมดูครับผมตีไปเรื่อยนะครับผมภาวนานะครับผมให้ตัวละครเสี่ยวอู่นะครับปิด damage ได้นั่นเองนะครับผมโอ้โหโดนปากกระเป้ามาครึ่งหลอดนะผมสำหรับตัวละครเสี่ยวอู่นะครับแต่ยังไม่ตายครับผมตีกันไปเรื่อยๆก่อนครับผมตีกันไปเรื่อยๆแต่ผมบอกเลยนะครับในตานี้ครับผมปากกระเป้าทีมเราแบกแน่นอนนะครับผมกล้าฟันธงได้เลยนะฮะและผมกล้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่มีปากกระเป้าทีมเรานะครับแพ้แน่นอนนะครับอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะเพราะว่าเสี่ยวอู่นะครับตัวละครเดียวไม่สามารถปิด damage ใส่ไต้มุไปเขาได้จริงๆนะครับผมดูจากเมื่อกี้ได้เลยนะครับผมถ้าไม่มีปากกระเป้าช่วย damage ไว้น่าจะไม่รอดอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่เลยนะฮะ damage เสี่ยวอู่ก็หายไปแล้วในเกมนะครับอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โห แปลกๆหรือเปล่าเสี่ยวอู่เจ้าเป็นแท้งหรือกระไรฮะแต่ลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่ครับผมอันนี้อาจจะยังไม่ได้โชว์ครับผมอาจจะตีติดวุฒเยอะไปหน่อยนิดนึงนะฮะโอเคเราไปดูอีกสักรอบครับผมเราขอเจอกับ คนนี้เลยละกันนะครับผมนางเอก AV เหมือนเดิมนะครับผมเจอกันบ่อยมากๆเลยคนนี้นะครับผม เจอกันเกือบทุกคลิปอะไรประมาณนั้นนะครับผมคือนวดเป็นขนมปังแล้วช็อตนี้ทุกคนมาเริ่มกันเลยครับผมตัวละครเสี่ยวอู่ก็ย้ายตำแหน่งไปอยู่ไหนครับผมอยู่ริมซ้ายแทนนั่นเองนะฮะไหนเปิดเสี่ยวอู่ก่อนจ้าลูกพ่อเสี่ยวอู่โอเคเสี่ยวอู่โจมตีไปเสี่ยวอู่ต้องภาวนาให้โจมตีตายนะครับผมถ้าเสี่ยวอู่โจมตีตายปั๊บจะได้ skill อีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนั้นโจมตีเข้าไปลูกโจมตีเข้าไปโอ้โหตีเต้นไม่ไปไม่เข้าผมโจมตีไปแล้วปรับลดไหมโอ้โหโดนขังพอดีครับทุกคนดูดิกำลังใช้ skill เลยนั่นเองนะครับผมแต่โดนขังก่อนนั่นเองนะฮะใช้ skill ไปแล้วโอ้โห damage ก็ยังเบาอยู่ดีนะทุกคนนะพลังโจมตีสำหรับเสี่ยวอู่ของผมนะครับก็เยอะเหมือนกันนะทุกคนน่าจะตีไม่เข้าจริงๆว่ะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะฮะ ตีไม่เข้าครับผมดูโจมตีเข้าไปอึดอึดอืออุ้ยแรงอยู่แล้วผมเริ่มแรงแล้วไม่รู้ว่าแรงจากใครแต่ว่าแรงแล้วนั่นเองน่าจะเป็นเสี่ยวอู่หรือเปล่าเมื่อกี้เอ้ยอูฟาดตายหมดแล้วผมตอนนี้เสี่ยวอู่เริ่มขนองครับผมเสี่ยวอู่เริ่มคือขนองแล้วฟาดไปไม่ยั้งโอเค เดี๋ยวเราจะรู้แน่นอนนะครับผมว่าเป็น damage เสี่ยวอู่จริงๆหรือเปล่านะครับผมมาเราจะมาดูกันดีกว่าครับผมไม่ใช่เป็นถังซานนี่ฮานะทุกคนนะเปิดมาเป็นปั๊บ นั่นนะผมเป็นถังซานจริงๆด้วย <laughs> damage ถังซานจะมากกว่านะทุกคนนะแต่เมื่อกี้ผมดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นเสี่ยวอู่ทำ damage ใส่ตัวละครแต้มูไปนะทุกคนนะที่โดนเยอะๆอย่างนั้นอ่ะอาจจะเป็นเสี่ยวอู่นะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยนั่นเองนะฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนเลยละกันนะครับผมเสี่ยวอู่สำหรับผมนะครับ patch นี้นะครับผมถ้าพูดตรงๆเลยนะฮะผมว่ามันน่าจะเก่งในหมวด10 10มากกว่านะครับถ้าจะเล่นจริงๆนะครับถ้าเป็นตัวอวยจริงๆนะครับแต่ถ้าไม่อวยนะฮะไม่ต้องเล่นดีกว่านะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมปั้นอ่อนเกินไปหรือเปล่านะครับผมแต่ส่วนตัวนะตอนนี้นะครับผมที่ผมปั้นมานะครับก็คือพลังโจมตี 60,000 นะครับแล้วก็ critical อยู่ที่ 17,000 นะครับผมก็คิดซะว่าเป็นคอนเทนต์ขำๆแล้วกันนะครับผมมารีวิวตัวละครเก่าๆที่เราคิดถึงแล้วกันนะครับผมเป็นคอนเทนต์ง่ายๆแล้วกันสบายสมองนั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากผมรีวิวตัวละครดาวทองหรือตัวละครเก่าๆอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วกันเนาะผมก็จะรีวิวให้ขำๆแล้วกันนะครับผมแบบไม่ซีเรียสนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันละกันนะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคุณนะพี่หยงมากๆเลยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับผม
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.